ไปหัวหันปลาไปไหน ฮะ
ไปก็ไปดิ ได้คลิปเพิ่ม
โอ้ย ผมเบื่อแล้วมากินปลา แกะไว้นะ
ค่ะ
โอ้ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ บอยบาร์เบอร์ ฝาก
ตัดผม
พบกับผมครับผม ของบ่าวบอยครับ
วันนี้มาตัดผมบ่าวบอย
แตกตึก ลงทุนเองหมดทุกอย่าง ยางรถกระปะเอง ผมก็ตัดเอง
หูจะขาด จ้างเขาก็แพงใช่ไหม
70 บาทก็เสมอ
บ่าวบอยบอกว่าผมก็ผมเรายังจะคิดเงินเราแพงอีก
ซื้อแบตเตอเลียนไว้ทีเดียวจบครับพี่น้อง ต้องเบิ่งเมียอีกแล้วเมียตัดให้บ่ เมียบ่ตัดก็คือว่าล่ะ มันยาวไวเนาะ2 อาทิตย์ก็ยาว2 อาทิตย์ตัด2 อาทิตย์ตัด
ทุนเงินไปได้เยอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ แต่ก็หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่โควิดพุ่นละ
ตั้งแต่โควิดมาไม่ได้เข้าร้านตัดผมเลย บ่าวบอยซื้อแบตเตอรี่มาตัดเอง
แต่ก่อนก็ไว้ผมยาวอยู่แต่ก่อน
แบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยคม แบตเตอรี่ไม่คมนะคะ ขออภัยนะคะ ต้องปิดเสียงนิดนึง เพราะว่าข้างบ้านเปิดเพลงดังมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ในคลิปนะคะ แต่ก่อนแม่ใบเตยตัดผมไม่เก่งเลยนะคะ แต่บ่าวบอยใช้ให้ตัดทุกวันนี้ก็เริ่มคล่องแล้วค่ะ อันนี้เรานั่งตัดผมอยู่หลังบ้านนะคะ ถนนด้านหลังเส้นนี้จะไม่ค่อยมีรถวิ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถส่งของที่มาส่งให้ร้านค้าจะมาจอดด้านหลัง เพราะด้านหน้ารถจะติดค่ะถ้าจอด เมื่อก่อนบ่าวบอยเขาจะไว้ผมยาวค่ะ นานๆตัดทีนึง แต่ทุกวันนี้ร้อน บ่าวบอยชอบผมสั้นๆ แล้วอาทิตย์นี้บ่าวบอยมีโปรแกรมจะไปไหว้พระนะคะ จะไปไหว้พระที่วัดใหญ่ ก็เลยตัดผมซะหน่อยเสริมหล่อก่อนจะไปทำบุญค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงกว่าๆนะคะ เราต้องรีบตัดเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาอาหารไปให้ปลา เอาขนมปังที่เหลือนะคะ เอาไปให้ปลา ที่อนุสาวรีย์ที่เคยไปบ่อยๆค่ะ
ไม่ต้องไว้ยาวแล้ว
ทำหน้าให้ตัดเอง
ช่างก็ต้องตามใจคนตัดตัวเนาะเฮ้ย
ตัดแต่เรื่องมาก
เป็นผู้ตัดต้องตัดตามใจ ลูกค้าแม่
ในระหว่างที่ตัดผมนะคะ บอดี้การ์ดก็เดินสำรวจพื้นที่ใหญ่เลยค่ะ
ตัดผมสั้นมันก็สะดวกสบายอย่างหนึ่งครับพี่น้อง 2-3 มื้อสระเทื่อนึง เสร็จแล้วพี่น้อง มันแล้วก็ฝากช่องบ่าวบอยนะเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
หล่อไม่หล่อฝากเม้นต์มาด้วยนะคะ
ผ่านบ่ ครับผม